มาเบิ่งปลาครับพี่น้อง มาเบิ่งปลา โอ้หลายครับพี่น้อง ให้อาหารปลาครับพี่น้องบรรยากาศเนี่ยลูกชายสองคน นั่งให้อาหารปลาอยู่ แล้วปลาดุกขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ปลาดุกหลายดีครับพี่น้อง
มันจะขึ้น
นู่นไปตรงนู้น
มันร้อนยังอ่ะ
แต่ไง
มันหลายอีหลีคักครับพี่น้องมันหลายคักโอ้แต่ก่อนก็หลายกว่านี้เด้ตั้งแต่น้ำท่วมมันก็หายไปแน่ มันหายไปแน่ครับพอน้ำท่วมมันก็หายไป
นี่พอมานั่งตรงนี้
ช่วงนี้มันก็เพิ่งกลับมาใหม่เพิ่งมาใหญ่แน่
นั่งไม่ได้
แต่ก่อนเนี่ยโอ้ยมีแต่โตแบบตัวใหญ่ๆครับพี่น้องใหญ่แห้ง
บังแดดให้หนูหน่อย
เพิ่งครับป่าสวยงามกำลังมา เพิ่งสวยงามสวยงาม ปลาสวยงามก็หลายครับพี่น้องปลาสวยงามก็เอิ้นปลาหยางมงครับพี่น้องไผหูก็เม่นมาแน่ครับพี่น้อง ไผหูก็เม่นมาแน่ครับพี่น้องมีปลาหลายอย่างนะครับพี่น้องอยู่ในนี่เนี่ยมันอยู่ในกัน แต่ตัวน้อยมันบ่เหลือเด้เจอตัวใหญ่กินหมด ปลามาแล้วมาแล้วมาแล้วสวยงามมาแล้ว โอ้ยมันลงรางพี่น้องมันหมดลงมันบ่ขึ้นมา มันบ่ขึ้นมามันมีปลา หลายครับจักพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้องว่ามันหลายอีหลีครับ หลายหลายแห้งไอ้เนี่ยสวยงามมาแล้ว นี่แหละครับพี่น้องฝนสิตกดอกกท้ายนี่ก็คือสิได้กลับบ้านแล้วครับพี่น้องเนาะบรรยากาศ ดีที่ว่ามันอยู่ใกล้บ้านอยู่บ่ไกลครับอยู่ใกล้ๆบ้านอยู่เนี่ยเอง ก็ขับรถออกไปหน่อยก็ถึงแล้วครับพี่น้อง บ้านอยู่ พุทธมณฑลสายเด็กคลองทวีครับพี่น้องอยู่คลองทวีวัฒนาครับพี่น้องโอ้ยนั่งตากแดดก็เลยได้นี่ เพื่อให้อาหารป่า <laughs> สู่ชีวิตสะใหญ่ครับพี่น้องแต่ป่าหลายแห้งป่าหลายอีหลีครับพี่น้อง แต่เอาไปกินบ่ได้เลยครับ เพราะว่าเขาเอาไว้ ป้องเอามาให้พ่ออีกดิ แล้วพ่อจะให้อาหารปลาอีก ให้มันขึ้นมา
อีกตัวมาจากไหนวะ
ร้อนมากับหนู ไม่อยากไปให้ฝั่งนี้บ้างอ่ะ
ไหน
ให้ฝั่งนี้บ้างค่ะ
ไม่มีมันอยู่นู่นหมดแล้ว
ฝั่งนี้เห็นชัดนี่หว่า พี่น้อง เบิงเบิง
ระวังขามันงับอ่ะที่มันอยู่ตรงไหน
มันจะกินขาพ่อเขาเห็นไหมนะมันพังงาบพังงาบอยู่ถ่ายตรงขาตัวเองสินะ
พอนั่งนี่
อยากเอาขาลงด้วยเหรอ
ยืนทำไมวะ
ไม่ใช่ขนมปังปิวนะขนมปังปิวนะทำไว้ทำไว้
เดี๋ยว
อ๋อมันจะงับเท้าพวกนั้นน่ะ
มันมาแล้วพี่น้องมันสิมากับมีแต่บักดุกเลย มีแต่บักดุกหลาย
มาดู
บักดุกหลายคัก เพราะฉะนั้นเนี่ยปลาสวยงามก็มีหลายครับเนี่ยเห็นหลายอยู่แต่ไม่เห็นปลาสวยงามมันกินเลย
มันโดนแย่ง
มันแย่งกันไม่ได้แย่งคนอื่นก็ไม่ได้เลยอ่ะ คือมันบ่แย่งคือคนอื่นครับตัวอื่นมันแย่งแต่ปลาดุกเนี่ยแย่งดีคักครับพี่น้องปลาดุกนี่แย่งดีคักเลย นี่ โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆขึ้นแล้วครับพี่น้องบางหนึ่งผมไปอยู่แต่ฝั่งพุ่น
อ้าปากอ้าปาก มา นี่ไง
อยู่ฝั่งนี้แค่นี้นะครับพี่น้องเนาะ
หลายจวบจัด
นี่ปลาดุกเผือก
ไหน เฮ้ย ปลาดุกตัวใหญ่นะใหญ่แบบ
โอ้ตัวใหญ่ๆแบบใจสุดๆเลยก็มี
ปลาดุกเผือก เนี่ยโอเค
โอ้ปลาสวยงามก็มีพอปลาดุกเผือกครับพี่น้องปลาดุกเผือก
เห็นแล้ว
ทำไมอ่ะ
นี่แหละโอ้ยมันตอดขาว่าตอดขา
ก็บอกอยู่มันจะตอด
โอ้ <laughs> มันอยู่ตรงขาเนี่ย
ดูดิเหมือนมันยิ้มมาดูดิ
ตรงขาพ่อเต็มเลย
กลับไปว่าปลาดุกอยู่
โอ้โหนี่เอาไปลาบเหรอ
กลับไปว่าปลาดุก
<laughs>
ช็อตต้องให้หันปลาแบบ slow motion
โอ้ยคักคักคัก เอาไปลาบบ่ <laughs>
เฮียก็เท่
แล้วกว่าปลาจะกินนะดู
เหมือนย่างอาหาร
ยังมีอีก
ยังเหลือยังเยอะ
เนี่ย นี่ดีไปที่พ่อก็ได้ ปลาดุกกับมันจะกินจะได้ดูครับผม
ยังไม่ทำ
ก็ช้าอะไรเงี้ย
หาเดี๋ยวมันไม่มีตัวไหนมากินเลย
เดี๋ยวต้องเอาป้าลงมั้ง
เฮ้ยโอ้โหต้องมาถ่าย slow motion สักอันดิไม่ไหวละ
เอาแบบตอนที่มันงับอ่ะ
ป้าพี่น้อง
เอามาให้หนูด้วย
นั่งจนแบบว่าตากแดดอะย่อมตากแดดเลยพี่น้อง ต้นน้อยเหงื่อแตกแล้วน่ะ
จะถ่ายมาทำไม
เหงื่อแตกแล้ว <laughs> นั่งตากแดดเหงื่อแตกแล้ว เบิ่งครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ มาที่ถูกเนาะ เบิ่ง รุ่นครับรุ่น นึงเอาขาลงไปขางหนึ่งมันกัดขาเฉยเลยกัดรองเท้า ป้าที่โถ
นี่ต้องถ่ายมั้งเห็นไหม
ไม่ซี
เดี๋ยวหนูทำให้ดู
ปลาสวยงามปลาสวยงาม
พ่อถือโทรศัพท์ดีๆนะ
ล่วงลงไปในจบเลยนะเนี่ย ไหนปลาสวยงามไม่เห็นมันได้กินกับเขาเลย เห็นแต่ปลาดุกก็แย่งดีแล้วเกินเนี่ยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยบางตัวใหญ่ๆพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
ดูตอนมันอาปาก
ใครอยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งได้เด้อครับพี่น้องเด้ออยู่สวนพุทธครับสระใหญ่เลยอยู่ตรงกลางครับพี่น้อง อยู่หน้าองค์พระเลย อยู่หน้าองค์พระเลยครับพี่น้อง สระใหญ่อยู่หน้าองค์พระเลย หลายครับพี่น้อง นี่แหละให้นั่นน่ะซื้ออาหารมาให้เนี่ยโอ้ย
เดี๋ยวมัน slow motion มันอะไรเนี่ย
เมื่อคืนฝันว่าได้ไปไหว้พระพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้มาไหว้พระอีหลีเลยเนี่ยโอ้โห เบิ่งนี่ครับน้อง บ่เห็นปลาไอ้สวยงามมันได้กินเลยมัน
แพ้ปลาดุก
แพ้ปลาดุกน่ะไม่แย่งปลาดุกบ่ได้ดิ ปฏิโท
โยซาโบ โร
คักอีหลี มันมีหม่องเดียวเนาะ มันก็มาแล้วมันได้ยินในป่าได้พุ่งพุ่นนั่นแหละ นั่นถ้าเอาเม็ดอย่างนั้นนะมันลอยอย่างนั้นนะจะมาเยอะ
ไม่อย่างนั้นมันได้กินกันทั่วถึงไง
มันลอยไปอันนี้มัน นิดหนึ่งโอ้ ปลาเสียโอ้ตัวมันนู้นใหญ่มากเลยนะโอ้ ตัวนั้นนั่นพี่น้องมันเบิ่งเบิ่งใหญ่ครับโอ้ยเดี๋ยวพี่น้อง ปลาดุกเผือก พี่น้องเอ้ยปลาดุกเผือกพี่น้อง ปลาใหญ่หลี
ข้างหลังก้อนเมฆบังแดดให้เรา
โอ้เม็ดหนึ่งมั้งพี่น้องปลาดุกเผือกอะเม็ดหนึ่งเลยล่ะ
ข้างหลังก้อนเมฆบังแดดให้เราหันไปดู
สวย ปลาดุกเหลืองตัวเบลเริ่มเลย
ว่าปลาดุกเผือกนั่นน่ะดูดูโอ้โห ตัวเบ้อเลยโอ้โหพี่น้องครับ
แล้วเร็วจัด
ปลาดุกเผือกอะใหญ่หลีครับใหญ่หลีใหญ่ใหญ่แบบจักสิว่าจังใดบอกเม็ดกลัวแหละนะคือเง่าน่ะ เบิ่งจังซี่นี่ตัวนี้ครับพี่น้องนี่โอ้มันไปแย่งกัน <laughs> นี่ปลาสุดยอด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 เลยครับพี่น้อง คลิปนี้แค่นี้เด้อครับพี่น้อง
เปิดให้ตัวนี้
จบก่อนเดี๋ยวถ่ายคลิปสั้น